สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพรัก คณะกรรมการเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยวันนี้จะขอเสนอใน เรื่องของการแถลงข่าวนะครับว่ามองไทยมองเทศนานาประเทศมองไทยอย่างไรโดยผมเองจะชี้ให้เห็นว่า ความแนวการที่มอง ภาพลักษณ์ของไทยในสายตาของต่างประเทศเนี่ยมองไทยอย่างไร นะครับขณะเดียวกันกับท่านสสจิรพรสินธุไพรนะครับสสดาวรุ่งของพรรคเนี่ยนะครับ ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับและกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทย ท่านจะพูดเรื่องของปัญหาของเรื่องเอเปกและปัญหาต่างๆทางด้านต่างประเทศที่จะมีเกิดขึ้นนะครับ โดยท่านอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็จะพูดเป็นในเรื่องดังกล่าวนะครับ ผมเอง ขอเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ขอเริ่มต้นด้วยราคาน้ำมันตลาดโลกก่อน สัปดาห์ที่แล้วราคาน้ำมันลงไปเยอะนะครับเหลือแค่80กว่าเหรียญแต่ราคาของในประเทศไทยก็ไม่ลงนะครับโดยเฉพาะดีเซลก็ยัง 34.94 บาทในขณะที่สมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเรา ราคาน้ำมัน111เรายังขายอยู่29บาท95ตังค์นะฮะถ้าจำกันได้การบริหารจัดการมีปัญหาเยอะ นี่วันนี้ได้ฟังข่าว นี่กองทุนน้ำมันไปถึง 120,000 กว่าล้านแล้วนะครับที่ทางน้ำมันเนี่ย ล่าสุดทางรัฐมนตรีคลังของ อเมริกานางเยเลนเนี่ยได้ออกมาบอกว่าแนวโน้มอาจจะสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะครับก็คงต้องเตรียมตัวถ้าราคาน้ำมันกลับมาสูงขึ้นใหม่เนี่ยก็อาจจะทำให้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาของประชาชนอย่างมากนะครับก็คือเรื่องของน้ำท่วมครับ น้ำท่วมเนี่ยนอกจากทำให้ประชาชนลำบากแล้ว ยังเชื่อว่าจะมีโอกาสที่จะกระทบ GDP เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมค่อนข้างจะเยอะมาก หากจำกันได้ในสมัยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราพยายามเสนอแนวคิดของการ จัดการน้ำนะครับระบบจัดการน้ำซึ่งก็ไม่ได้มีการดำเนินการหลังจากมีการปฏิวัติแล้วก็ไม่ดำเนินการอันนี้คือปัญหานะครับก็อยากจะฝากว่า คิดอะไรให้ครบกรอบครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื้อรังเวลาน้ำก็น้ำมากเวลาแล้งก็แล้งเยอะยังไม่แก้ปัญหานี้นะครับ ต่อมาก็อยากจะพูดถึงเรื่อง8 ปีครับหากจำกันได้คณะกรรมการ เศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยผมเองเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้คุณมีชัยพูดเรื่อง อธิบายเรื่องที่แนวคิดของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ คุณมีชัยไม่พูดครับเงียบ แต่พอศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง หยุดการปฏิบัติการ ก็มีข้อมูลของคุณมีชัยออกมาซึ่งข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะสับสนนะครับ เพราะมันมีเอกสารที่ตรงข้ามกับที่คุณมีชัยพูดและอาจารย์เทียนชัยเอ่ยที่เคยเล่าผมฟังก็พูดตรงข้ามกับคุณมีชัยพูด ก็เป็นปัญหานะครับจนกระทั่ง ทางศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกข้อมูลทั้งหมดนะครับการประชุมที่500 501เนี่ยเอามาพิจารณา ซึ่งก็หวังว่าอยากให้เอาความจริงมาคุยกันครับ เราอยากเห็นอะไรเราไม่อยากเห็นให้ผู้นำอยู่ในตำแหน่งนานๆมีการยึดติดอำนาจมีปัญหาในวิธีคิดนะครับแล้วก็ไม่ยอมปล่อยอำนาจ ก็เห็นอยู่นะฮะตอนนี้ใช่ไหมครับ ขนาดอยู่มา8ปีแล้วก็ยังจะยึดติดอำนาจจะพยายามหาทางหลบหลีกอันนี้คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญตั้งใจว่าไม่อยากให้เกิดนะก็เกิดให้เห็นแล้วนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากไว้นะครับ ตลอด8ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้สร้างปัญหาต่างๆตั้งแต่การปฏิวัติมานะครับภาพลักษณ์ของไทยเนี่ยเสียหายมาก แม้กระทั่งเลือกตั้งแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆก็ยังไม่ได้คลี่คลายนะครับผมเองอยากจะให้ย้อนหลังไปดูนะครับว่าต่างประเทศเนี่ยเขามองไทยอย่างไร เริ่มต้นจากนิเคเอเชียนะครับตอนที่เลือกตั้งเสร็จเนี่ยเขาบอกเลยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำประเทศไทยย้อนหลัง30ปี เรื่องนี้ โดยที่ว่า30ปีเนี่ยจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยย้อนกลับไปในอดีตเลยว่าต้องมาแจกเงินกันอะไรกันนี่เขาทำนายไว้ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะตั้งแต่สมัยเลือกตั้งเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะถึงเวลาก็ต้องมานั่งแจกกล้วยกันมีปัญหาเต็มไปหมดจากพรรคเล็กพรรคน้อยเป็นการย้อนยุคของการเมืองไทยจริงๆนะครับเรื่องที่สองเนี่ยของทาง The Economist บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำให้ทุกอย่างเพื่อที่จะ มีอำนาจอยู่ก็เป็นจริงอีกอะตอนนี้ท่านทำทุกอย่างไม่ว่าจะแจกกล้วยไม่ว่าจะยุบพรรคไม่ว่าจะย้ายซื้อตัวสสอะไรก็ตามแกทำทุกอย่างเพื่อให้มีอำนาจจริงๆ อันสุดท้ายของ Financial Times ครับ Financial Times บอกว่าไทยเนี่ยเป็นคนป่วยอันนี้ตั้งแต่ก่อน โควิดนะครับ อันนี้ตั้งแต่หลังจากเลือกตั้งใหม่ๆเลยบอกไทยเนี่ยคนป่วยตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ปีละ 2% กว่าการส่งออกขยายได้ปีละเปอร์เซ็นต์กว่าเขาบอกคนไทยเศรษฐกิจไทยเหมือนคนป่วยของเอเชียแล้วก็จะป่วยหนัก ปรากฏว่าหนักจริงๆฮะเราติดลบมาตลอดมาเจอโควิดยิ่งไปใหญ่เลยคือถึงไม่มีโควิดเราก็แย่นะก่อนจะโควิดเนี่ยเราเศรษฐกิจเราโตแค่ 1.9% เองนะแต่ไตรมาสแรกของปี 63อันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลว่ามันมีสัญญาณของความแย่มาก่อนที่จะมีโควิดแล้วเดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดคิดว่าแย่เพราะโควิดไม่ใช่นะครับเราแย่มากก่อนโควิดอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ อันนี้เองเนี่ยผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าเราจะประชุมเอเปกอยู่แล้วใช่ไหมครับ อยากให้รู้ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามองไทยอะไร ปัญหาของไทย9ข้อที่ต่างประเทศมองแล้วมันเป็นปัญหาอยู่ในแง่ ภาพลักษณ์ที่แย่นะครับ เรื่องแรกเนี่ยครับหนีไม่พ้นนะครับอันดับหนึ่งเลยคือเรื่อง การประเทศที่ประเทศไทยมีการปฏิวัตินะครับถึงแม้จะห่างมา8ปีแล้วแต่คนที่เป็นรัฐบาลอยู่ก็ยังเป็นคนที่มาจากการปฏิวัติอยู่มีการสืบทอดอำนาจอยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต่างประเทศให้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะประเทศไทยไม่สามารถแข่งขันได้ความสามารถแข่งขันลดเพราะเรามีการปฏิวัติ และอย่างทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวลือนะครับว่าคนนู้นก็จะปฏิวัติคนนี้ก็ปฏิวัติเหมือนกับการปฏิวัติเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ตลอดซึ่งมันเป็นเหมือนกับประเทศด้อยพัฒนาที่มันเกิดขึ้นในอเมริกาใต้เลยมันภาพเราเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับซึ่งผมเองก็ไม่อยากให้มีอย่างนี้แล้วก็ต้องไม่มีแล้วนะครับการปฏิวัติไม่ว่าเรื่องเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องไม่มีปฏิวัติประเทศเราถึงจะเดินหน้าต่อได้และภาพลักษณ์เราจะดีขึ้นนะครับข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่อง rule of law ครับ ถึงแม้ว่าเราจะเรื่องข้อกฎหมายเรื่องระบบยุติธรรมเรา อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าต่างประเทศเขามองว่าเราระบบยุติธรรมเรามีปัญหาจริงๆอันนี้ผมเองไม่ได้ไปดูถูกหรือไปก้าวล่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาจากการพูดคุยกับหลายๆสถานทูตแล้วก็นักธุรกิจต่างประเทศเขาไม่เชื่อถือ rule of law ของไทย ซึ่งเราเองก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาความไม่น่าเชื่อถือต่างๆไหมครับไม่ว่าเรื่องใช่ไหมครับอย่างที่สสจิราพรพูดเรื่องนะฮะเหมืองทองอัคราใช่ไหม เขาต้องไปเอาที่อื่นมาเวลามีปัญหาต่างๆเขาก็มายึดกฎหมายไทยเขาไปยึดกฎหมายของประเทศอื่นเพราะเขาไม่เชื่อกฎหมายไทยอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากว่าถ้าเกิดเรายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยการค้าการลงทุนเราจะหายไปเรื่อยๆซึ่งมันก็หายไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะในสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับข้อที่3เนี่ยก็คือเศรษฐกิจไทยเราโตต่ำครับ โตต่ำมาตลอดอันนี้คือสิ่งที่เขามองว่าเฮ้ยถ้ากำลังซื้อของประชาชนเศรษฐกิจโตต่ำเนี่ยกำลังซื้อของประชาชนมีน้อยเนี่ยเขาจะมาลงทุนทำไมใช่ไหมครับเราเนี่ย เราโตเฉลี่ยปีละเปอร์เซ็นต์กว่าและเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ยเราไปโต ให้กับมหาเศรษฐีก็เกือบหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าไม่ใช่ฮะเกินด้วยซ้ำผมว่ามหาเศรษฐีได้ส่วนเกินไปทั้งหมดกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยรายได้ลดด้วยซ้ำอันนี้อยากจะฝากเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเราไม่มีการกระจายทำเศรษฐกิจไม่ได้โตขึ้นกว่านี้เนี่ยเราไม่เป็นที่ต้องการของต่างประเทศแน่นอนในมุมต่างๆนะครับอันนี้คืออยากจะฝากข้อที่4เนี่ยข้อที่4นี่คือการฟื้นตัวหลังโควิดเรายิ่งต่ำหนักนะ เราตอนนี้เราเป็นประเทศหนึ่งในโลกที่การฟื้นตัวต่ำมากนะครับ เราติดลบ 6.2% ในปี 63 64 เราฟื้นแค่ 1.6 ปีนี้เราก็จะฟื้นแค่ 2% กว่าในที่ผมคาดการณ์นะครับเรายังอยู่ในระบบติดลบอยู่มาอยู่ใน3ปีติดแล้วนะฮะ ปีหน้าก็ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่านะถ้ายังบริหารกันอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากบอกนะครับ ปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นและจะมีความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมฮะเพราะว่าพอรายได้น้อยเงินไปอยู่กับเศรษฐีหมดคนจนก็ รายได้ติดลบอีกมันก็จะเป็นปัญหาดันทุลังเข้ามาเป็นปัญหาเยอะ ข้อที่5เนี่ยก็อย่างนี้ครับระบบราชการเรามีปัญหามากล้าสมัย อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับเข้ามา ขออนุญาตมาทำอะไรเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเต็มไปหมดนะอันนี้คือแล้วก็อันนี้คือเป็นปัญหาของระบบราชการซึ่งพรรคเพื่อไทยเราก็เสนอเรื่องระบบ Digital Transformation การใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ว่าทำยังไงที่จะให้ระบบราชการเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเรื่องที่6เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่อง โครงสร้างพื้นฐานนะโครงสร้างพื้นฐานเราเนี่ยมีปัญหาเยอะตลอด8ปีเนี่ยถ้าไม่ได้มีการสร้างใหม่นะครับ รถไฟความเร็วสูงก็มาจอดที่ลาวแต่ของไทยไม่ถึงเราก็ต้องไปพึ่งลาวในการส่งของไปจีนยกตัวอย่างนะครับนอกจากนี้ยังมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่เรายังล้าสมัยของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานอย่างเร่งด่วนนะครับไม่งั้นเนี่ย ต่างประเทศเขาก็ไม่อยากจะเข้ามาลงทุนเพราะเห็นว่าเรายังล้าสมัยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน IMD ล่าสุดยังตัดอันดับเราลดไปจาก 43 ไป 44 เลยนะฮะแย่ลงจาก 63 ประเทศนะครับ 44 จากอันดับ 63 ประเทศไม่ใช่อันดับไม่ใช่ของ 200 ประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในช่วงหลัง หมายถึงว่าในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานเรานี่ถือว่าแย่มากนะในมุมมองของเขา ต่อมาข้อที่7เนี่ยก็คือเรื่องของ อุตสาหกรรมเราเริ่มล้าสมัย อุตสาหกรรมต่างๆที่เราใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่เป็นอยู่เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันเริ่มจะตกยุคแล้วใช่ไหมครับรถ EV ก็ไปประเทศอื่นหมดยกตัวอย่างนะครับ ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ก็ไปเวียดนามหมดเราเองเริ่มมีปัญหาว่าเราจะมีธุรกิจอะไรที่จะก้าวต่อไปในอนาคตซึ่ง เราพูดถึงนี้ก็เป็นเรื่องของที่จะต้องมีอุตสาหกรรมต้นน้ำนะครับที่พรรคเพื่อไทยเราเสนอมาตลอดก็คือเรื่องของการจะต้องมีไมโครชิปจะต้องมีแบตเตอรี่จะเร่งเรื่องพวกนี้ให้เกิดขึ้นอย่างไรเพราะถ้ามีอุตสาหกรรมพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่จะเอามาทำ ขยายธุรกิจอื่นๆต่อได้อันนี้คือสิ่งที่อยากบอกข้อที่8เนี่ยข้อที่8นี่สาหัสนะครับคือเขามองว่าเรามีทุจริตเยอะ อันนี้เป็นปัญหาเลยอันนี้จากล่าสุด Transparency International นะครับเรามาอยู่111เลยตก5ปีติดกัน การทุจริตนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อกี่วันที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีคลังนะครับ อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ท่านเองยังออกมาพูดเลยว่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรามีความโปร่งใสที่ลดลงเขามีทุจริตคอร์รัปชันมากขึ้น ยอมรับเองนะฮะท่านรัฐมนตรีคลังยอมรับเองว่ามีปัญหาแล้วต้องเร่งแก้ไข อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับ พอมีคอร์รัปชันเยอะๆเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะมาลงทุนกับเรา ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่9เนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดและเป็นปัญหาของทุกประเทศก็คือ ผู้นำครับผู้นำขาดวิสัยทัศน์ อันนี้สังเกตได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเถียงกันเลย ท่านพูดแต่ละเรื่องเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์ไม่ได้แสดงว่าทิศทางประเทศเป็นถึงไหน มีแต่เรื่องเก่าๆเรื่องแบบตลกเรื่องที่แบบล้าสมัยหมดนะเฉยเฉยเฉมเฉมเหมือนที่ผมบอกนะครับนอกจากนี้ภาพลักษณ์ท่านก็ยังเป็นการสืบทอดอำนาจเหมือนที่พูดแล้วนะครับ จาก ต่างประเทศจากการปฏิวัติมา ต่างประเทศก็มองอย่างนี้ครับ9ข้อเนี่ยเป็น9ข้อที่เป็นปัญหามาก ที่ต่างประเทศก็จะมองว่าโอ้ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะและจะแก้ไขอย่างไร ถ้าไม่เร่งแก้พวกนี้เราไม่มีทางฟื้นเลยนะครับพรรคเพื่อไทยเรารู้ปัญหา เราจะแก้ปัญหาและเราก็จะรู้ทางออกของเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ขอบพระคุณครับ